มาเริ่มคลิปนี้กันที่ Jolly Day สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ น้องเป็นหมีที่รูปทรงเหมือนขวดโคคาโคล่าเลยค่ะ อ่ะ ได้สักที ไป เดี๋ยวเราย้ายไปเล่นกันต่อที่บัดดี้แลนด์สาขาบิ๊กซีลำลูกกาคลองสี่กันค่ะ มา เริ่มลุยกันเลย ว่าลุงงี้เมื่อกี้น่าจะยกหัว อ่ะ แต่ไม่เป็นไร อยู่มุมนี้เดี๋ยวเกี่ยวลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ว่าง่ายแฮะ คุณพนักงานก็เอาลงมาให้เล่นต่อกันแบบจุกๆไปเลยค่ะ อื้อหือ เหวี่ยงแรงสะใจดีจริงๆ เก็บกันต่อรัวๆเลยค่ะ เออ ลุงงี้งัดหัวตั้งนานแล้ว นี่ก็เล่นจนชินจังหมดตู้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเล่นตู้หมีภูข้างๆกันต่อ ทำไมตู้นี้พี่พัดเขาเล่นชิวจังวะ ของเรายังไม่ลงสักที อย่ามองอย่างนั้นสิครับ เดี๋ยวแม่ไปหาตัวช่วยก่อน โอเคแล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ